โยนมาตรงนี้โมงยังไม่ได้ครับแล้วมีหนุนโอ้เข้าเลยครับ1-0ครับพิชิตพงษ์เฉยฉิวครับโอ้จากลูกที่ไม่มีอะไรครับ ปกเกล้าอันนั้นไม่ขึ้นโมงกะจะเตะทิ้งครับโดนพิชิตพงษ์สังหารเข้าไปแล้วครับ1-0ครับโดนเร็วทีเดียวครับเพื่อนตำรวจ
นี่ครับท่าดีใจนะครับ
บอลครับ